คือเอลซูและผมคือมือสไนเปอร์ที่แม่นยำที่สุดในโลกใบนี้ทุกๆเป้าหมายที่ผมเล็งไว้จะไม่มีใครรอดพ้นจากเงื้อมือผมไปได้เมื่อกี้รมมันเปลี่ยนทิศกระันันผมเลยต้องเล็งใหม่และยิงใหม่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของผมจะยังดวงดีอยู่เอาละผมจะเล็งใหม่เป็นครั้งที่3ครั้งนี้จะไม่มีการพลาดเป้าเวลแล้วผมพลาดเป้าสามครั้งติดกัน มันรู้ตัวแล้วผมต้องรีบวิ่งหนีและอำพรางตัวการอำพรางตัวกับผมนั้นไม่มีใครเคยจับได้และไม่มีใครเคยเห็นเพราะการพรางตัวของผมนั้นคือการเนียนสุดๆเนียนแบบเนียนกริบโอเคดูเหมือนผมจะไม่เนียนแล้ว <c oughs> ผมต้องรีบวิ่งหนีบ้าเอ้ยผมไม่น่าซื้อผ้าคลุมล่องขนจากสำเพ็งเลย <c oughs> มันใช้ไม่ดี <c oughs> และมันทำให้ผมตาย <c oughs> เอาล่ะคราวนี้ผมเล่นรอบใหม่และคราวนี้ ผมซื้อผ้าคลุมจากฮอกวอตส์มาแล้วรับรองได้เลยว่าเนียนกลิบเมื่อเริ่มเกมมาผมกําลังเห็นแรดตัวนี้กับเพื่อนผมอยู่ผมจึงวิ่งมาแรดเขาถามผมว่าต่อยกันไหมผมบอกไม่และคว้าปืนมายิงเขาตายจากนั้นเพื่อนบัดก็ตกเป็นของผมเอาล่ะตอนนี้วอลเดอร์กลับมาที่เลนแล้วและวอลเดอร์เขาเริ่มทาการโจมตีและผมทําการยิงช่วยเขาแต่ดูเหมือนว่าจุดที่ผมยืนอยู่นั้นจะยืนไม่ได้แล้ว oh my, ผมจึงรีบถอยออกมาและยิงกดไป2เม็ดก่อนที่ผมจะใช้สกิล2ในการเล็งซูมช่วยเพื่อน แต่ผมก็ทําอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากยืนดูเพื่อนโดรุมสะกรรมอยู่นอกป้อมตอนนี้ผมกำลังยืนยิงกดดันแรสอยู่ที่เลนกลางผมกดไป1เม็ดและจากนั้นผมวิ่งกลับมาที่เลนผมและผมก็เจอเขาอิลูเมียเขาเข้ามาแก้หวัดผมลึกเกินไปแล้วผมและทัการยิงกดไป1เม็ด2เม็ดและ3เม็ดจากนั้นเขาซอยเท้าหนีอย่างรวดเร็วแต่มันไม่เร็วพอ ผมเลยเก็บเพิ่มอ,อีกหนึ่งตัวโดยการเดินยิงแบบนิ่มๆและคราวนี้ผมกำลังวิ่งไปที่เลนกลางพอดีเสียงบัตเตอร์ไฟเขาร้องว่าซอยไข่แน่ผมจึงรีบวิ่งมาแบบฮีโร่แต่ผมไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันคือดงตีนผมโดนแรสโนมัดเข้าให้และก็ตามด้วยฟอร์เรติโนจากนั้นผมกลายเป็นศพก่อนที่บัตเตอร์ไฟจะหันมาสวน,วนก็ยังดีที่ผมไม่ตายฟรีและได้แถมมาด้วยลาว,วิลอีกหนึ่งตัวตอนนี้พวกผมกำลังจะฆ่าซูกา และคราวนี้เขาไม่น่าจะรอดแต่จู่ๆกระสุนปิศานหนาก็พุ่มมาจากไหนไม่รู้ <100. S 1> ผมเลยยินงงอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่ผมจะโดนรัวเข้าให้อีกหนึ่งรอบ <100. S 1> เอาล่ะบางที่มอตาง่าเกินไปแต่มันก็เป็นเพราะผมมั่นใจนในตัวเองเกินไปหน่อยเมื่อผมกลับมาใหม่ผมทําการเดินมาแบบงง,งๆแล้วก็ยิงฆ่าเฟรนิเนไปแบบงงๆเอาล่ะตอนนี้ป้อมล่างทาาสะดวกแล้วผมเดินมาแล้วเปลี่ยนสไลเปอร์ผมเป็นหมดปืนกลและยิงรัวเขาที่ป้อม ได้ไปอีกหนึ่งป้อมตอนนี้ผมก็ลริไปดักซุ่มยิงลาวิลผมเริ่มยิงไปเม็ดที่หนึ่งและเม็ดที่สองหละะังจากนั้นเขารีบวิ่งกลับบ้านและผมก็ตามต่อไม่ได้อีกแล้วแต่ตอนนี้ที่ผมเริ่มออกกันตีบ้านแล้วผมจะรีบมาช่วยและได้ป้อมกลางแถมมาอีกหนึ่งก่อนที่จะโยกเลยไปที่ป้อมบนต่อคราวนี้ฝั่งตรงข้ามส่งลาวิลและสูก้าม,มากันป้อมบนแต่ มันก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าพวกผมอยากตีป้อมแล้วมันต้องได้จากนั้นผมเก็บซูกาไปก่อนตามด้วยลาวิลแต่ผมไม่ได้คิวนะเพื่อนผมได้คิวหมดเลยตามด้วยแรสท,ที่ผมมาแบบพระเอกและก็ตายแบบพระเอกคราวนี้เป็นฟลอเรนเหรอมาซี่ฟลอเรนเขากู้เข้บบามากลางวงเหมือนไปนเพกหนังบูพวกผมเลยทําการเสริมดาเมจเข้าให้ก่อนที่เขาจะหลบเข้าไปในป่าและยืนหลับอยู่ในนั้นผมเลยยิงปลุกเขาและเขาก็เริ่มวิ่งกลับบ้าน แต่ผมไม่ปล่อยเข้าไปแน่ผมทําการซูมและยิงไปแบบสุ่มๆและเป็นอีกครั้งที่ผมยิงอากาศเอาล่ะตอนนี้ผมเริ่มกลาดยิงป้อมกลางได้มาหนึ่งหลังจากนั้นผมตามด้วยฟอร์เรนเขาโดนตันติดก,กําแพงและก็ตายใน,นที่สุดตอนนี้ดูเหมือนว่าซูก้าเขาจะไม่พอใจที่เราไปฆ่าฟอร์เรนติโน,โน่ข้าเลยวิ่งมาแลวโชว์การเกี่ยวกลาดในการไล่ทุบคลิปพวกผมเลยทําการวิ่งหนีตอนนี้ผมทําการซูมแบบสุ่มๆ,ๆเข้าไปในป้อมของศัตรู และโดนไปหนึ่งเม็ดไม่รู้โดนใครหลังจากนั้นอิลูมิผู้โชคร้ายเขาโดนมาด้วยแมนลากมากระทืบได้ไปหนึ่งและผมทําการเปิดยิงแบบกลาดได้มาสองและตามด้วยซูก้าตัวที่3จากนั้นลาวิคือตัวที่4ของผมและตามด้วยฟลอเรนติโน,โน่ไฟที่ผมได้เมกาคิวแบบงงๆทั้งนั้นที่ยิงยิงแบบธรรมดาจากนั้นผมยิ่งไปที่เลนบนเลนที่บัตเตอร์ไฟดันคลิปรอไว้แล้วผมหวังจะจบเกมเลย ่มันไม่ง่ายเพราะฝั่งตรงข้ามเกิดก่อนแถมดาเมจผมก็ยังไม่เยอะขนาดนั้นผมจึงต้องรีบถอยไปเติมเลือดก่อนที่จะกลับมาใหม่เอาล่ะตอนนี้เราออกกัน5าและบัตเตอร์ไฟอาสัตว์จะไปดันคลิปล่างให้และเมื่อบัตเตอร์ไฟไปถึงเลนล่างปึ๊บวันเดอร์วูแมนจะทําการเปิดไฟหลังจากนั้นทุกอย่างมันวนเนี้ยไปหมดผมทําการเดินยิงแบบงงๆและเปิดโหมดหัวร้อนผมกลาดยิงแบบไม่สนใจอะไรผมยิงมั่วไปหมดโดนทั้งคลิปโดนทั้งคนใครบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ และผมก็เริ่มทำการยิงบ้านเพื่อจบเกมเรียบร้อยและก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอแนะนำว่าอย่าซื้อผ้าคุมร่องหนจากสำเพ็งอีกเด็ดขาด